0 คน ยังไม่มีใครเข้า กว่าจะได้ กว่าจะได้ ไลฟ์นี่ คน 9:50 วันนี้มาลองไลฟ์สดนะคะ ลอง เพราะยังไม่เคย ไลฟ์สดได้สักทีเลย แล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณ FC ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคน ที่ ถึงแม้เป็นช่องเล็กๆ แต่ว่าก็ได้ 60,000 ซับ คนผู้ติดตาม มันเป็นอะไรที่แบบรอคอยมานานมาก หลายปีเหมือนกันนะ กว่าจะทำได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆที่ยังทำ ยัง ไม่ผ่านกฎเกณฑ์ ป้าก็เป็นกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้ว1คน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเนอะ ก็ อันนี้จะไม่เห็นข้อความจะไอ้นั่นเนี่ย เป็นวันที่ป้าจ๋อมคิดว่าวันไหนที่ มียอดครบถึง10,000ซับแล้วเนี่ยป้าจ๋อมจะไลฟ์สด จะลองดูแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ว่าไลฟ์สดแบบ ครั้งแรกเลย ใครที่ยังไม่ผ่านกฎนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ ที่แบบ โอ้กว่าจะได้วันนี้ แล้วคนที่เขาได้ยอดซับเยอะๆแล้ว คนที่เขาเป็นช่องใหญ่ๆแล้วเขาได้แล้วก็อันนั้นน่ะคือเขาประสบความสำเร็จ แต่นี่ยังต้องเตาะแตะเตาะแตะอยู่นะคะ คนที่ยัง ไม่ได้ ขาดซับหรือว่ายังมีซับน้อย ก็ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ ที่66นะ พยายามที่จะทำคลิป แต่ พอออกไปมันใช้เดินเยอะ มันต้องเดิน มานั่งรถบางทีเห็นนั่งรถไป แล้ว ใครมีอะไรจะถามถามได้นะคะ นั่งรถไปอ่ะ นั่งรถเมล์เห็นคนเยอะๆรีบโดดลงเลย รีบขอเขาลงเลย ทีมันก็กลัวเดี๋ยวพลาดการถ่ายคลิป บางครั้งก็เอารถไปเอง บางครั้งก็ต้องนั่งรถเมล์เพราะเราไม่รู้ว่าตรงไหนจะจอดได้ ตรงไหนจอดไม่ได้ ถ้า ตรงไหนที่ เราจะไปถ่ายคลิปพอเราเห็นคนเยอะๆเราก็ลงขอรถเมล์ลงป้ายนั้นป้ายหน้า แล้วเราก็ลงเดิน ได้นะคะ กว่าจะได้ครบ 10,000 ซับ คนติดตาม ก็เอาเหนื่อยเอาตาย แล้วก็ มันก็ ทำให้เป็นกำลังใจที่ว่าสู้ๆสู้ๆต่อไป กว่าจะ แบบ ฝากถึงคนน้องๆ ที่ยัง ได้ซับน้อยๆก็พยายามนะคะพยายามไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเป็นวันของเราเอง แต่วันของเรามันก็ยังไม่ได้ ประสบความสำเร็จ ขนาดแบบ ยังไงอ่ะมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ต้องทำไปอีกไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน แต่ก็ทำมาเพราะว่าแก่แล้วไม่มีอะไรทำ ทำไปแบบเล่นๆเล่นๆเผื่อจะได้เผื่อจะฟุกนะแล้วก็ฝาก คืออย่าเพิ่งหมดกำลังใจกันนะคะที่ป้าหมดกำลังใจ แล้วมันจะมีคลิปแบบเป็นคลิปทุกคนคนต้องมีคลิปแบบโป๊ะโป๊ะเชะอะเป็นคลิปที่แบบบางคลิปอะ ที่ ว่ามันไม่น่าจะได้แต่ได้ บางคนมันอยู่ที่ คลิปนั้นนะโป๊ะแล้วทำให้เราได้ผ่านจุด ตรงนั้นมาได้ ขอบคุณที่ยังติดตามสองคนนะ <laughs> ป้าเป็นคนที่เพิ่งไลฟ์สด ครั้งแรกนะครั้งแรกในชีวิตเคยกดแล้วแต่ไม่ได้สำเร็จนะคะแล้วนี่ยังกดไม่รู้เรื่องเลยนะว่า เฮ้ยเราจะอ่านยังไงทำไมที่เวลาเขาไลฟ์อ่ะแล้วก็มีกดเขามีอ่านข้อความด้วยนะอันเนี้ยป้าไม่เห็น ระบบอ่านซ่อนข้อความบางซึ่งข้อความที่อาจจะเป็นสแปม แชทสดระบบแสดงข้อความทั้งหมดเฮ้ยเอาดีกว่า แสดง หรือว่ากดผิด <laughs> กดไม่ถูกนะถ้าบางคนที่ บันทึกแชร์ ผู้เข้าร่วม แชร์ไหม ผู้เข้าร่วม เป็นกลุ่ม ซิก โอ้ย ไม่เป็น ต้องศึกษา ต้องศึกษาเองนะ ไม่ได้ถามใครเลย บางทีศึกษา ว่าเราจะทำยังไงแต่บางทีก็เบื่อเหนื่อยขี้เกียจที่จะทำเพราะมันเหนื่อยนะ พาเดินดู โอ้ย เดินดูแบบ แล้วกลุ่มที่บ้านมีไฟด้วย หรือว่าเราขอพระท่านหรือว่าเราขอ มีไฟ ไลฟ์สดไม่เป็นนะคะ อนุญาตไลฟ์นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมขอบคุณจริงๆค่ะ เขาให้แชร์ตรงไหน แต่ไม่รู้ ว่าแชร์ตรงไหน ตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องทำก่อน เพิ่มผู้ร่วม ปิดไมโครโฟนนี้ด้วย บันทึกเป็นไฮไลท์ เราจะเข้าไลน์ เกรงใจเขาอ่ะ เราไปนั่นก็กลัวเกรงใจเพื่อนไปบางคนเขาก็ไม่อยากดู เราก็เกรงใจเนาะ แบบ ไม่เห็น ตอนที่มันไม่เหมือนกับคนอื่นเขาจะมีแบบข้อความขึ้นใช่ไหมคะแล้วเห็นคนด้วยแต่อันนี้มันไม่เห็นนะหรือว่าป้าต้องไปแชร์ คือแชร์ต้องแชร์เฟซบุ๊กที่ข่าวหรือว่าแชร์กลุ่ม โอ้ยแชร์กลุ่มไม่เอาเกรงใจ เราจะต้องทำไงเดี๋ยวต้องศึกษาไปเรื่อยๆ ที่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ขอบคุณที่วันนี้เป็นวันที่ดีใจที่สุดที่ได้ยอดซับสูงสุด คือเราเป็นช่องเล็กๆก็ยังแบบว่า เล็กๆที่ ยัง แบบ คนดูนิดๆหน่อยๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณ แต่ไม่เห็นจริงๆนะไม่เห็นข้อความ เพราะยังไม่เป็นนะยังไม่เป็นขอโทษด้วยนะคะที่ยังไม่เห็นข้อความหรือว่าเราต้องแชท คือแชทบางทีเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่า เพื่อนน่ะเพื่อนจะไอ้นั่นหรือเปล่าขอบคุณน้องรจนาค่ะ ขอบคุณจริงนะคะ น้องรจนาทำช่องอะไรคะ บางที ก็บางคนตามไปแล้วอะ แต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปดู เพราะวันๆบางที พยายามจะหาถ่ายคลิปออกไปถ่ายคลิปอายุมากแล้วแต่ก็ยังหา อยากต้องทำทุกวันมันเหมือนเป็นงานน่ะ ช่องอยู่นี่ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ แล้ว คือ ได้อะไรนะ ผ่านกฎหรือยังคะ ของน้องรจนาผ่านกฎหรือยังคะ ถ้า ขอให้ประสบความสำเร็จเร็วๆนะ แต่ของป้าเนี่ย ใช้เวลากี่ปี กี่ปี 3-4 ปีถึงจะได้คนดูหมื่น สี่ 3 ปีกว่า 4 ปีกว่าเอ๊ะ3 ปีกว่าเกือบ4 ปี แล้วตอนเนี้ย ถ้าเราได้ยอดซับอย่างเงี้ยมันเป็นกำลังใจนะทุกคนที่เข้ามาแล้วทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ มันทำให้เรามีความกระตือรือร้นที่จะต้องออกไปทำคลิปทุกวันทุกวันแม้ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงที่ มันไม่มีคอนเทนต์ไม่มีคอนเทนต์อยู่ในสมองอะ ว่า เราจะต้อง ใช้คอนเทนต์อะไรแล้วก็บางทีอะมีไมโครโฟนก็ไม่กล้าติดไมค์เพราะว่าบาง เป็นคน พูดบางทีไม่รู้เรื่องแบบมันไปเรื่อยๆ บางครั้ง ถ้า แต่ให้ขยันทำคลิปนะ ป้าตอนนี้ช่วงเนี้ยถ้าป้าผ่านตรงนี้แล้วอ่ะป้าก็จะเริ่มขยันทำคลิปขยันทุกวันทุกวันแม้ว่าจะ ตอนนี้มันก็จะเป็นเริ่มการไต่เต้า เป็นเริ่มต้นนะเริ่มต้นอีกทีนะไม่ใช่ว่าจะไอ้นั่นนะก็ต้องมีการเริ่มต้นอีกที ถึงจะได้ประสบความสำเร็จ ก็อยากได้ แบบ คือคน ที่ช่องเล็กๆเหมือนกันเขาก็อยากจะได้แบบนี้จะไต่ไต่ไต่ขึ้นมา แต่เราก็ยังจะได้แบบไต่ไต่ขึ้นไปเหมือนกันแต่มันโอ้โห กว่าจะถึงวันนี้ได้ เหนื่อยนะ เหนื่อยเหนื่อยจริงๆ เดินแบบยุงเยอะ อยู่ข้างนอกบ้านยุงเยอะ แบบ มันก็ไม่มีหรอก โทรศัพท์ก็พูดมีไฟ ก็อยากนิ่งๆไง นิ่งๆเฉยๆแล้วก็ไม่อยาก มีอะไรถามป้าได้นะ แต่ป้าไม่ได้รู้อะไรทุกอย่างนะ ถามได้นะคะคุยได้พูดคุยได้นะคะ อายุ66แต่ก็ยังแบบ มีความหวังอะดีกว่าเราอยู่ค่ะดีกว่าเราจะแบบไม่มีอะไรทำเลย แต่ออกไปก็ใช้เงินเหมือนกันใช้เงินทุกวันทุกวันทุกวันออกไป เงินทุกวันเหมือนกัน แต่ก็ต้องทำเพราะมันได้มาแบบ ตรงเนี้ยมันก้าวมาแล้วอ่ะ มันจะออกไปไม่ได้ละ ไหนๆเราก้าวมาแล้วเราก็ต้องออกไปไม่ได้ละ เราจะไปมองคนอื่นที่เขาโอ้เขายังไม่ผ่านเยอะนะไม่ใช่ไอ้นั่นนะ เราก้าวมาแล้วอ่ะเราได้ระดับนี้เราต้องก้าวไปต่อให้ถึงที่สุดอ่ะแต่ บางคนอ่ะ มองแล้วอ่ะ ไม่ ไอ้นั่นไม่ดี มองแล้วมันไอ้นั่น มันก็จะยากนะเป็นบางคนแต่เราคิดตัวเราเอง คิดตัวเราเองว่าเราต้องทำได้เราต้องทำได้ นั่น มันก็จะได้ตามที่หวัง ไม่รู้จะคุยอะไร ช่องของป้าเป็นช่อง เล็กๆที่แบบ เดินทางไปนู่นไปนี่ เป็นเดินทางจริงๆอยากจะเป็นนักผจญภัยนะแต่ทรัพย์หมด เงินมันใช้การเดินทางใช้เยอะนะ แต่ละที่เนี่ยที่เวลาการเดินทางป้าเป็นคนใช้กินใช้เก่ง มันก็จะแบบ ถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จมันก็จะไปหมดเลย ตอนนี้ก็เริ่มมีกำลังใจพอ ทุกครั้งที่นั่นก็ปฏิญาณว่า ถ้าเดี๋ยวถึง10,000 ซับนะ จะต้องไลฟ์ละ เพราะว่าใน YouTube เนี่ยเขาจะต้องบอกให้เรามีไลฟ์สดให้มีไลฟ์สดให้มีแชทนะ ใน YouTube อ่ะเขาบอก เราก็เลย ต้องทำบ้างละเขาเห็นคนอื่นช่องใหญ่ๆหรืออะไรช่องเล็กๆอ่ะเขาก็ทำเขาบอกว่าทำแล้วเพิ่มยอดผู้ติดตามแต่ดูแล้วบางทีก็ไม่ใช่ หรือว่าเราคิดไปเอง เราเป็นคนแบบพูดไม่เก่ง และไม่กล้าไง แต่เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่แบบ ทำ YouTube ว่า ขยันต้องทำทุกวัน ถ้าคนใหม่ๆทำทุกวันมันก็จะขึ้นแต่ถ้าคนที่เขาไอ้นั่นแล้วทำวันเว้นวันมันก็โอเคนะ ยอดคนดูก็ยังได้เพิ่มนะ เพิ่มหน่อย ทำทุกวันแต่มัน ทำให้เรามีประสบการณ์เอง ปกติเนี่ยมันจะทำให้เราเรียนรู้ให้เรามีประสบการณ์ด้วย ป้าเป็นคนทำ YouTube ที่ศึกษาด้วยตัวเองนะ แล้วไม่รู้จะ ถามหลาน หลานก็เกรงใจถามเขาบ่อยๆตอนทำแรกๆให้หลานเป็นคนสมัคร แล้วก็ ให้หลานสมัครให้ แล้วก็ศึกษาที่ YouTube เรียน ที่ เรียนตัดต่อจากครูไนท์ครูไนท์นี่เป็นสำคัญนะคะเป็นคนที่ทำให้ป้า ได้ทำดี ได้ดีเพราะครูไนท์จะเป็นคน ที่ อธิบายแบบช้าๆและละเอียด ครูไนท์ แบบก็ขอบคุณครูไนท์นะคะ Nice to meet you นะครู nice to meet you ช่องนี้เขาจะเป็นช่องที่แบบว่าสอนช้าแล้วก็สอนละเอียดละเอียดเข้าใจด้วย ถ้าไปเรียนก็หลายตังค์เคยไปเรียนเคยจะไปนั่นไปเรียน ให้เขาอ่ะตอนนี้อ่ะคุณครูยังไม่ยอดเท่าป้าเลย ที่ไปเรียนเนาะ ที่ไปเรียนกับครูอ่ะ ตอนพอเราศึกษาเองใน YouTube อ่ะ ใช้ได้เลยนะคะว่าเราทำเองมันจะรู้เรื่องกว่า ถ้าสอนเนี่ยถึงแม้ว่า เขาจะสอนทางใช้วิดีโออ่ะ เราก็ยังไม่รู้เรื่องหรอกต้องเป็นของเนี่ยของครูไนท์จะรู้เรื่องดีมากที่สุดเลย เนาะถ้าใครอยากจะทำ YouTube เนี่ย ใช้ของครูไนท์ครูยูก็ได้ครูยูก็ ป้าเพิ่งมาดูของครูยูเนี่ย เรื่อง มัน อะไรนะบางทีเข้าไปดูในคอมเนี่ย เห็นน้องๆเขานั่นกัน แต่ครูยูก็ใช้ได้นะคะดูของครูยูก็ได้นะคะ ครูไนท์ครูยู เพราะว่าเขา สอนเนี่ยสอนเราช้าๆ แล้วเราก็จะเป็นอันไหนไม่นั่นเราก็กดเข้าไปดูว่า ถามในไมโครโฟนอะว่าอันไหนที่เราไม่รู้อะ แล้วเราเข้าไปแล้วมันจะเป็นวิดีโอของครูไนท์อะทั้งชุดทั้งแผ่นเลยทั้ง ที่ทำให้เราได้รู้จัก วันนี้เป็นวันที่ดีใจจริงๆที่ คือปฏิญาณไว้แล้วว่าเฮ้ยมันจะถึงเหรอมึง ยาก ยากมาก ยากจริงแต่วันนี้มันมาได้มาถึงตอนนี้แล้วก็ต้องทำละไลฟ์สดเพราะเคยบอกกับตัวเองว่าจะต้องไลฟ์สดวันที่ได้ ยอดซับคนติดตามถึง10,000 คน น้องรจนายังอยู่กับป้าเนอะ เดี๋ยว ป้าน่าจะเข้าไปดู ใน ของน้องเนอะ ไม่รู้จะคุยอะไรทุกคนคุยไม่เก่ง คุยไม่เก่งบางทีเนี่ยคนก็จะเบื่อคุยแล้วก็ถ้าไม่มีความรู้อยู่ก็ไม่มีอะไร เขาก็จะเบื่อกัน แบบ ต้องถาม <laughs> ต้องถามเนอะ ถ้าไม่ถามเนี่ย ป้าก็จะไม่รู้ ตรงเนี้ยจริงๆเนี่ยลุงเขาก็เป็นที่ การเล่า เดี๋ยวเขากลับมาเนี่ยเขาก็มาเล่า ไอ้เบียร์ ไม่เคยกินเหล้า กินเบียร์เฮเนเก้น ปัก เขายังไม่กลับ ที่วันนี้จะออกไปถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ถ่ายคลิปได้2คลิปก็เลยชะล่าใจ คือ ถ่ายคลิปวันศุกร์กับวันอาทิตย์ ต้องลง วันศุกร์ วันจันทร์ คนจะทำงานจะไม่ค่อยมีคนดู ก็ไม่แน่ และมันแล้วแต่ แต่นี่ป้าออกไปทำคลิปเนี่ยส่วนมากจะทำคลิปกันแต่ก็ทำทุกวันแต่ วันศุกร์ห้ามพลาดเลย ต้องไปออกวันพฤหัสแล้วมาลงคลิปวันศุกร์ คือ แล้วไม่พลาด ไม่รู้จะคุยอะไรเนอะ เขาให้เวลาเท่าไหร่อ่ะหรือเวลา ไอด้าอินดี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณด้า นะคะขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ เข้ามาอยู่มาเป็นเพื่อนนะจริงๆก็ไม่ค่อยไปเข้าไปดูของคนที่ไลฟ์นะเพราะบางทีอะไลฟ์แล้วเขาก็ต้องออกใช่ไหมไลฟ์ก็ไลฟ์ไลฟ์ ไลฟ์แล้วก็บางทีเขาคุยนานแล้วคุยไม่รู้เรื่องอ่ะเขาก็ออกไปก็เหมือนกับป้าเนี่ยป้าก็เหมือนกันอย่างเงี้ยเวลาไลฟ์แล้วคุยไม่รู้เรื่องก็ออกไปเหมือนกัน ก็ ฝากน้องๆนะน้อง ไอด้าอินดี้ ร้องเพลงเอ๊ะ เข้ามา ช่องร้องเพลงก็โอเคเนอะ ได้ ยัง ต้องแล้วพวกน้องๆที่ทำคลิปเอ้ยทำพวกน้องๆไลฟ์สดกันหรือเปล่าคะ ไลฟ์สดกันไหม เพราะว่าของป้าเพิ่งจะทำครั้งแรกนะ ที่ อยาก ถ้าบางทีเนี่ย คุยไม่เก่งไม่รู้จะคุยอะไร น้องก็จะเบื่อ ขอบคุณเพื่อนๆกันเนาะที่ยังติดตามอยู่เนาะ เพื่อน ใน ยังอยู่สองคน ก็ยังดี แต่ ป้าเกรงใจที่ว่าต้องมาอยู่นานๆแล้วก็ฟังพูดแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ พยายามนะฝึกว่าจะฝึกพูดให้เก่งๆพูดให้รู้เรื่องนะ บางคนเดี๋ยวเขาเบื่อนะ พูดไม่รู้เรื่องแต่ ไม่ชอบไลฟ์สด ไม่ชอบเลยชอบไปถ่ายคลิปมากกว่า เป็น แบบ มันคือตัวตนจริงๆถ้าชอบออกไปถ่ายคลิปถ้าให้มานั่งไลฟ์อย่างเงี้ย มันคุยไม่ เป็น คุยไม่เป็นนอกจากว่า น้องๆถามมาแล้วป้าจะตอบ เพราะตอนนี้เห็นเนี่ยเห็นมันขึ้นปกติเนี่ยแต่ตอนนั้นลองไลฟ์มีอยู่ครั้งนึงตอนปีใหม่มันไม่ขึ้นไง มันไม่ขึ้นก็ไม่รู้เรื่องยังกดไม่เป็นยังอะไรไม่เป็น เพราะตอนนี้มันแบบว่าเห็นเป็นชื่อน้องกันไงก็ยังโอเคเป็นคนที่แบบเฮ้ยทำได้เว้ยทำมั่วซั่วๆไปก็กดมา ไลฟ์สดได้ แต่ชอบเป็นคนตัดต่อมากกว่าเนาะ มันสนุก ชอบตัดต่อคลิปมากกว่า จะไปกัน แบบ น้องยังอยู่ป้าก็ยังอยู่นะ <laughs> ถ้าน้องยังอยู่ป้าก็ ยังไอ้นั่นแบบเป็นคน สองคนนี้น้องรจนากับไอด้าอินดี้ ก็ยังอยู่นะ <laughs> เดี๋ยววันไหนไลฟ์แล้วเดี๋ยวป้าจะเข้าไปดูนะเข้าไปชมแล้วป้าแปลกอยู่อย่างนะ เดี๋ยวบ่นให้ฟังก่อนนะบางครั้งเนี่ย เราเข้าไปดูของน้องๆเนี่ยเรากดติดตามเขาเนี่ยแล้วทุกครั้งที่ป้า ดูเนี่ยป้าจะกดถูกใจให้เขาทุกคน แต่ทำไมเขาไม่เกิดมันยังไม่เข้าใจทำไมเขาไม่ถูกใจให้ป้าเพราะว่าป้าเป็นคนที่แบบคนถูกใจอ่ะน้อยมาก คนที่จะกดถูกใจอ่ะน้อยนอกจากเป็นคลิปที่แบบ คนดูทีเยอะๆแล้ว อันนั้นมันจะมีคนถูกใจที่เป็นร้อยๆคนหลายร้อยคนแต่คลิปที่มันเป็นแบบคนน้อยๆอ่ะ ป้าจะรู้เลยว่าใครกดถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่งจะรู้เลยแต่ทุกคลิปที่เราเข้าไปดูเขา แล้วเรากดถูกใจให้เขาอันเนี้ยป้าก็เลยแบบว่า เออแต่ทำไมบางทีน้อยใจเนาะน้อยใจอย่าง แล้วเรากดถูกใจให้แต่ทำไมเขาไม่กดถูกใจให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะป้าคนกดถูกใจน้อยน้อยมากเลยนอกจากว่าเป็นคลิปที่ได้ยอดวิวสูงๆนั่นน่ะอันนั้นแหละถึงจะคนจากข้างนอกที่เขาเข้ามากดให้ทั้งนั้นเลยบางทีอ่ะ เราต้องบอกว่า ถ้าเราไปดูของคนอื่นแล้วอ่ะ เราต้องกดถูกใจเขา แล้วถ้าเขาไม่กดถูกใจให้เราเรานอยเหมือนกันนะดีนอยแบบ อะไรวะ หลายคลิปหลายสิบคลิปแล้วทำไมเขาไม่ เขามากเลยสักทีนึงบางทีเอ้ยแต่ก็มีทีนึงสองทีมีเราจะดูรู้เราจะดูออกเลยเพราะว่า เออ เพราะเราจะดูยอดเพราะมันน้อยอยู่แล้วอ่ะมันน้อยอยู่แล้วมันก็เลยดูออก แต่ พวกเนี้ยบางทีแบบ เออ หลายครั้งมันทำให้ป้าเนี่ย ไม่กดละ ไม่ดูด้วย ไม่อยาก คือบางทีเราเข้าใจว่าเขาลืมบางทีเขาลืมแล้วก็ ไม่เคยพูดนะอันนี้ต้องมาพูดตรงนี้นะ ไม่เคยบอกบางทีมันนอยนะ คือ ทำไมเขาไม่กดวะเรากดให้ทุกคลิปทุกคลิปกดถูกใจทุกคลิปทุกคลิปน้องๆก็เหมือนกันต้องเข้าไปเวลาเรารู้เพื่อนเรา มันไม่เสียตังค์บางคนเขาคิดว่ามันเสียตังค์หรือว่ามันต้องเยอะหรือว่ามัน อะไร แต่ป้ากดป้าเวลาเนี่ยป้าจะตั้งกติกาว่าเขาช่วยเราเราช่วยเขา เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่ถ้าเขาไม่นั่นหลายๆสิบครั้งเนี่ย มันมีความรู้สึก เรานอยละเราเริ่มแบบไม่รู้แล้วไม่อยากรู้แล้วไม่นั่นละเพราะมันได้นั่นเก็บกันไป แบบ ไม่ใช่เห็นเขาได้เยอะๆแล้วเราไปนึกว่า มันคนเยอะคนน้อยคนอะไรก็แล้วแต่เราต้องช่วยช่วยช่วยเขาอะมันไม่เสียตังค์มันไม่ คือไม่อะไรเลยอะมันไม่มีแต่มันมีผลกับจิตใจอะ จิตใจบางทีแบบเฮ้ยเราให้เขาแต่เขาทำไมเขาไม่ให้ ในความคิดเนาะหรือว่าเราบ่นเองวะเนี่ย <chuckles> โอ้ยังขอบคุณมากๆเลยสองคนนี้ยังอยู่กับป้าเลย ขอบคุณมากเลย อยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย น้องรจนากับน้องไอด้าอินดี้เนี่ย คนกรุงเทพหรือเปล่า ป้ายังไม่ได้เคยไม่ได้เข้าไปดูเลยส่วนมากจะชอบดูช่องใหญ่ๆกิ๊ก กิ๊กอินเมกาอย่างเงี้ยไทเลอร์อย่างเงี้ย ทำไมเราชอบดูเขา คือ เพราะว่ากิ๊กเนี่ยภาษาอังกฤษเป๊ะแน่นภาษาอังกฤษเก่ง ไปดูเวลาเราไม่เข้าใจเรื่องภาษีไม่เข้าใจเรื่องกฎของ YouTube เป็นบางกฎ เราก็ต้องเข้าไปศึกษากับครู สองคนครูไนท์กับครูยูนะคะครูไนท์ทูมิทยูกับครูยูนะคะ สองคนนี้ เหลือหนึ่งคนแล้วนะ เหลือหนึ่งคนแล้วป้าจะไปแล้วนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆน้องรจนากับ น้องไอ ด้าอินดี้ คุณจริงค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายพูดค่อยเป็นนะคะ กดตรงไหนเนี่ย กดออกไงเนี่ย ไป เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ ไป นี่